จุดมุ่งหมายปลายทางที่วางไว้ คือรับใช้ประชาชนคนทั้งหลาย มีศรัทธาเชื่อมั่นไม่เสื่อมคลาย แม้ชีพวายได้ป้องกันและบรรเทา อปพรนามนี้จากมหาดไทย มีหน้าที่ป้องกันภัยพลเรือนอันยิ่งใหญ่ ถึงทุกข์ยากลำบากสักเพียงใด ขอเพียงได้ไม่ห่างไกลชาวประชา วิสัยทัศน์ บ้านเมืองน่าอยู่ สู้ความยากจน มากล้นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ พิทักษ์สิ่งแวดล้อม ยินดีต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงทุกท่าน โครงสร้างศูนย์อปพร องค์การบริหารส่วนตำบลทับราช นายพรพงษ์สาวคน ผู้อำนวยการศูนย์ นายเสริมศักดิ์สัตตบุญ รองผู้อำนวยการศูนย์ นายสมชายพรหมบุตร รองผู้อำนวยการศูนย์ นายประทีปศรีบุญเรือง รองผู้อำนวยการศูนย์ นายรักชาตินาดี เลขานุการศูนย์อปพร นายบุญนำพงสุริยะ หัวหน้าฝ่ายป้องกันรักษาความสงบเรียบร้อย และบรรเทาสาธารณภัย นางสาวนิตยาสามัคคี หัวหน้าฝ่ายสันทนาการ และหัวหน้าฝ่ายสังคมสงเคราะห์ผู้ประสบภัย อำนาจหน้าที่ศูนย์อปพร 1. ผู้อำนวยการศูนย์อปพร อบต.ทับราช มีหน้าที่ปกครอง บังคับบัญชา ควบคุมดูแล สั่งการ อนุมัติ อนุญาต เกี่ยวกับการปฏิบัติภารกิจ และให้การสนับสนุนการดำเนินกิจการ อปพร ภายในเขตท้องที่ที่รับผิดชอบ และสนับสนุนศูนย์อปพรข้างเคียงในการป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน 2. สมาชิกอปพร อบต.ทับราช มีหน้าที่ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน และปฏิบัติตามคำสั่งของผู้อำนวยการศูนย์อปพร อบต.ทับราช และปฏิบัติตามข้อบังคับและกฎระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าโดยหน่วยอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ข้อมูลทั่วไป สถานที่ตั้ง ศูนย์สำนักงาน 99 หมู่ 4 ตำบลทับราช อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ศูนย์หนองผักแว่น หมู่ 9 ตำบลทับราช อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว มีพื้นที่ประมาณ 406 ตารางกิโลเมตร มีจำนวนหมู่บ้านในเขตปกครอง 17 หมู่บ้าน มีประชากร 15,364 คน มีอปพรในสังกัดจำนวน 350 คน คิดเป็นร้อยละ 2.33 ของประชากรในพื้นที่ องค์ประกอบด้านสถานที่ อาคารสถานที่เป็นลักษณะสถานที่ร่วมกับหน่วยงานอื่น และทำงานในลักษณะควบรวมไปกับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์ประกอบด้านอุปกรณ์ องค์การบริหารส่วนตำบลทับราช 1. รถยนต์กู้ภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน 3 คัน 2. อุปกรณ์สำหรับช่วยกู้ภัยอุบัติเหตุทางถนน และพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลาจำนวน 1 ชุด 3. ป้ายไฟจราจรสำหรับจัดการจราจรจำนวน 2 ตู้ 4. รถยนต์ส่วนกลางสนับสนุนภารกิจจำนวน 3 คัน 5. โทรศัพท์สำหรับใช้ในกิจกรรมอปพรโดยเฉพาะ และมีวิทยุสื่อสารมอบให้อปพรในการปฏิบัติหน้าที่จำนวน 41 เครื่อง 6. รถดับเพลิงจำนวน 2 คัน 7. รถกระเช้าจำนวน 1 คัน องค์ประกอบด้านบริหารจัดการ การบริหารทั่วไป 1. จัดให้มีบัตรประจำตัวอปพร 2. จัดตั้งฝ่ายต่างๆ ภายในศูนย์อปพร โดยมีคำสั่งมอบหมายผู้รับผิดชอบ เด่นชัด เป็นลายลักษณ์อักษร และผู้รับผิดชอบมีตัวตนเป็นปัจจุบัน 3. ทำทะเบียนอพปร และทำเนียบคณะกรรมการประสานงานศูนย์อปพร 4. จัดทำแผนผังช่องทางการสื่อสาร และการรายงานเหตุการณ์ 5. แผนภูมิแสดงที่ตั้งภูมิประเทศภายในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ 6. มีป้ายประชาสัมพันธ์ กิจกรรม การปฏิบัติหน้าที่ คำสั่งที่ใช้ 7. จัดทำเก็บเอกสารอย่างเป็นระบบ และมีแฟ้มรวบรวมผลงาน ด้านต่อมาการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศ 1. แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อปพรที่ใช้งานดูแลระบบ 2. ปรับปรุงฐานข้อมูลอปพรในระบบ 100% 3. บันทึกข้อมูลประวัติอปพรเป็นปัจจุบัน 4. ดำเนินการจัดซื้อเครื่องอ่านบัตรสมาร์ทการ์ดไว้ใช้ประจำศูนย์อปพร ด้านต่อมาการบริหารกิจการอปพร 1. มีการออกคำสั่งมอบหมายภารกิจให้อปพรปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง 2. มีคำสั่งจัดตั้งชุดปฏิบัติการ เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆ 3. มีการประชุมอปพรและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเป็นประจำอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง 4. มีการส่งเสริมให้อปพรดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกัน 1 ครั้งต่อเดือน 5. อบรมหลักสูตรเฉพาะทางเพิ่มเติมโดยการจัดอบรมเอง 6. ส่งอปพรไปอบรมหลักสูตรเฉพาะทางกับหน่วยงานอื่น 7. ในรอบปีที่ผ่านมามีการร่วมฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 3 ครั้ง 8. อปพรที่มีการอบรมทีมกู้ชีพกู้ภัยประจำตำบล OTOS มีการมอบหมายงานและปฏิบัติงานตามโครงสร้างของศูนย์อปพร การวางระบบเพื่อรองรับการบริการประชาชน 1. ช่วยเหลือประชาชนในด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่ไม่ใช่กิจกรรมเฝ้าระวังทั่วไป หรือกิจกรรมที่เป็นงานประจำ และเห็นว่าเป็นผลงานดีเด่น ได้แก่กิจกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้านอัคคีภัย กิจกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้ง กิจกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางถนน กิจกรรมการค้นหาผู้สูญหาย กิจกรรมการฉีดพ่นหมอกควันป้องกันโรคไข้เลือดออกในพื้นที่ กิจกรรมงานประเพณีวัฒนธรรมประจำท้องถิ่น 2. มีสถานที่สำหรับให้ประชาชนมาติดต่อเจ้าหน้าที่เป็นสัดส่วน 3. มีระบบ call center หรือศูนย์รับแจ้งเหตุของศูนย์อปพร 4. จัดกำลังอปพรออกปฏิบัติด้านรักษาความสงบเรียบร้อย และจัดการจราจรงานชุมนุม หรืองานบุญงานประเพณี 5. จัดกำลังอปพรร่วมกิจกรรมรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนตามนโยบายของรัฐบาล 6. ทำแบบประเมินความพึงพอใจของประชาชนทั่วไปต่อการปฏิบัติงานของศูนย์อปพร องค์ประกอบด้านสวัสดิการ 1. มีการดำเนินกิจกรรมเชิดชูเกียรติอปพรในรูปแบบต่างๆ 2. มีการพิจารณามอบรางวัลให้แก่อปพรดีเด่น หรือปฏิบัติหน้าที่ที่สร้างชื่อเสียงให้แก่อปทหรือองค์กรอปพรในภาพรวม 3. มีการชี้แจงหรือประชุมให้อปพรทราบถึงสิทธิที่จะขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ 4. มีการจัดตั้งกองทุนเพื่อสนับสนุนกิจการอปพร 5. มีการจัดทำประกันชีวิตหมู่ให้แก่อปพรในสังกัด การฝึกและการปฏิบัติงาน
ขวาหัน ซ้ายหัน กลับหลังหัน ซ้ายหัน วันทยาหัด
เราจะศักยภาพหนึ่งเราจะมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น เราสามารถที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆที่เราประสบ ในวันนี้ให้ลูกหลานเราฟัง สมมติว่าไฟนี้ขึ้นจากรถเอา
การปฏิบัติงาน อำนวยการจราจรทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สงกรานต์ การออกช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ การเป็นจิตอาสา การเป็นวิทยากรให้ความรู้ ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลศูนย์อปพรดีเด่น ประเภทชมเชย ประจำปี 2551 รางวัล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประจำปี 2552 รางวัล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประจำปี 2552 รางวัล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประเภทองค์การบริหารส่วนตำบลขนาดเล็ก ประจำปี 2553 รางวัลรองอันดับ 2 ประเภทชุดปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉินระดับพื้นฐาน BLS ประจำปี 2554 รางวัลทีมกู้ชีพกู้ภัย ประจำตำบล OTOS เป็นหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่มีผลงานดีเด่นประจำปี 2555 รางวัลหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความร่วมมือร่วมใจ มุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2555 รางวัลชุดปฏิบัติการฉุกเฉินดีเด่นระดับจังหวัด ประเภทชุดปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้น ประจำปี 2556 รางวัลศูนย์อปพรที่ให้การสนับสนุนและมีผลงานดีเด่น ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประจำปี 2556 รางวัลการแพทย์ฉุกเฉินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ประจำปี 2560 รางวัลศูนย์อปพรดีเด่น ระดับองค์การบริหารส่วนตำบล ประจำปี 2562 รางวัลศูนย์อปพรดีเด่น ระดับองค์การบริหารส่วนตำบล ประจำปี 2563 องค์การบริหารส่วนตำบลทับราช ขอขอบคุณคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงทุกท่าน